สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
bluearchive。
วันนี้ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ที่เราไปนะว่ามันมีความสำคัญยังไง แล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนาะ ทุกคนมาดูตรงที่ประเภทโจมตีนะครับ ประเภทโจมตีมันจะมีอยู่ประมาณสามแบบสี่แบบน่าจะสามแบบถูกละ ประเภทโจมตีมันจะมีอยู่ประมาณสามแบบ มันจะมีประเภทลึกลับ ประเภทระเบิดเจาะเกราะ น่าจะประมาณนี้ อ่ะก็จะมีประเภทลึกลับ มีระเบิด แล้วก็มีเจาะเกราะ แค่นี้ใช่ไหม ใช่ มีแค่นี้ มีประมาณสามเจาะเกราะระเบิด แล้วก็ลึกลับ มีประมาณสามเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงขวามือตรงนี้เนาะ ที่เป็นรูปหน้าอิโมจิต่างๆเนาะ จะมีอยู่ประมาณสามแบบเนาะ มันจะมีอยู่สามสี สีแรกคือสีแดง สีที่สองคือสีเหลือง สีที่สามก็คือสีเขียวเนาะ แต่ไอ ไอสามสีนี้มันจะมีความแตกต่างกันด้วยเนาะ มันจะมีสีแดงแบบหน้าบึ้งไปเลย กับสีแดงที่ไม่ได้หน้าบึ้งเนาะ อย่างนี้นะ อย่างสีแดงนี้ มันจะไม่ได้หน้าบึ้งแบบ เหมือนเขาเรียกยังไงนะ หน้าบึ้งไม่สุดอะไรประมาณนี้ เออ แล้วก็สีเหลืองก็จะมีแค่แค่หน้าเดียวเนาะ จะเป็นสีแบบหน้าแบบเฉยๆอะไรประมาณนี้ ส่วนสีเขียวก็จะมีสองหน้าเหมือนกัน อันนี้คือยิ้มหวานสุดละ แล้วก็ยิ้มปกติ ความสำคัญของมันก็คือถ้ามันเป็นสีเขียวอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเป็นสีเขียวมันจะโจมตีค่อนข้างแรงเนาะ เหมือนความเสียหายมันจะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ส่วนสีเหลืองคือถ้าเราตีเท่าไหร่ความเสียหายก็เท่าเดิมเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นสีแดง สีแดงก็จะตีเบาลงสุด เบาลงน้อยที่สุดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นตารางไว้ให้ดูด้วยนะว่ามันมียังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในด่านเลยเนาะ ผมจะอธิบายในด่านให้ดูอีกทีนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปภารกิจกัน เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนะว่ามันมีแล้วเนาะ จะมีอยู่สามอย่างนะครับ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนรูป รูปพวกบ้าน พวกกลางแจ้ง แล้วก็พวกอาคาร มันจะมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกคือต่อสู้ในเมืองเนาะ ต่อสู้ในเมืองก็จะเป็นรูปเมืองเลยนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบตึกอาคารเลยเนาะ ส่วนอย่างที่สองก็จะเป็นกลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งก็จะเป็นรูปภูเขาเลยเนาะ ส่วนในอาคารก็จะเป็นรูปเหมือนอยู่ในบ้าน อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในภารกิจกันนะว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนดูด้วยนะครับว่าดูตรงไหนเนาะ อ่ะพอเรากดเข้ามาที่เข้าเริ่มภารกิจใช่ไหม แล้วก็มาดูที่ฝั่งตรงกลางเลย จะมีรูปขึ้นมาอยู่แล้วสีฟ้าๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเมืองนะครับ แล้วก็มาดูที่ข้อมูลศัตรู อ่ะข้อมูลศัตรูมีอะไรบ้าง ก็จะมีพวกเกราะเบาใช่ไหม อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราต้องรู้อยู่แล้ว นี่ผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่เนาะ ไอ้พวกเกราะเบาเกราะหนัก เกราะลึกลับอะไรเงี้ย ยังไม่ได้เจาะลึกเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา เจาะลึกเกี่ยวกับพวกนี้นะว่าเป็นยังไงและควรจัดการยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจก่อนนะพอเราเข้ามาที่หน้าภารกิจนะครับ มันก็จะสามารถเลือกตัวได้ถูกไหม พอเราเลือกตัวใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราเจอเป็นเกราะแดงเราก็ต้องเอาสีแดงไปสู้ใช่ไหมครับ พอเราเลือกสีแดงมาเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าต่อสู้ในเมืองมันจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าเนาะ ถ้ามันเป็นสีเขียวก็จะตี damage เพิ่มขึ้นอีกเนาะ จากที่ปกติก็ตีสีแดงแรงอยู่แล้ว ก็จะตี ตีแรงขึ้นอีกนะครับ ก็เพราะว่าตีนอกเมืองก็เก่งเนาะ แล้วก็ตีสีแดงเข้าอีก อ่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ตีเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ตีเป็นสีแดงเหมือนกัน แต่เป็นสีเหลืองนะ ก็จะตีค่อนข้างเบา เอ้ย ไม่เบาสิ ตีปกติ ไม่เพิ่ม damage แล้วก็ไม่ลด damage เนาะ แต่ก็จะได้ damage จากการตี ตีที่เป็นเกาะ เกาะแดงอยู่เนาะ ก็จะได้การโจมตีเกาะแดงแรงอยู่เหมือนเดิม แต่แค่ ต่อสู้นอกเมือง เอ้ย ต่อสู้ในเมืองก็ จะไม่ได้บวก buff เพิ่มเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้ส่วนพื้นที่ที่สี่ก็จะเริ่มเป็นกลางแจ้งแล้ว กลางแจ้งก็จะเป็นรูปภูเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงเนาะ เจอเป็นเกาะหนักใช่ไหม เจอเป็นเกาะหนักเราสีเหลืองไปสู้นะครับ ก็ พอเราพอเรากดสีเหลืองมาสู้ใช่ไหม เราก็ต้องดูค่านี้ด้วย ในการต่อสู้กลางแจ้งนะว่ามันเขียวหรือมันแดงนะครับ ถ้าอยากจะให้สู้แบบมีประสิทธิภาพที่สุดก็สีเขียวสูงสุดละ นี่คือแรงสุดละ แล้วก็สีเหลืองก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวหาตัวสีเหลืองก่อน อ่า อ่ะ พีน่าก็สีเหลืองเนาะ ก็ถ้าถามว่าตีแรงไหมก็ยังตีแรง เพราะว่า ฝั่งนู้นเขายังเป็นเกาะหนักอยู่ใช่ไหม แล้วเราก็ตีเป็นเกาะหนักเหมือนกัน เกาะหนักเหมือนกัน มันเลยเจาะเกาะเข้าอีก มันเลยสู้ได้นะครับ นี่ดูจากตารางตรงนี้เนาะ มันก็จะบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ที่หลังเนาะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้คือตีมสีแดงใช่ไหม แต่ปกติที่ไอ พลังการการโจมตีระเบิดเนี่ย มันตีสี มันตีสีเหลืองไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ ก็ ลด damage ไปมากพอแล้ว แล้วก็ยังจะลดเรื่อง ภูมิประเทศเข้าไปอีกเนาะ ก็จะยิ่งตีเบาลงอีก เพราะฉะนั้นก็ถ้า วิธีการเลือกลงสำหรับผม ผมคิดว่า เอาตามสายมาถูกแล้ว สมมติเราเจอสีเหลืองใช่ไหม แล้วก็เอาสีเหลืองมาสู้อะไรประมาณนี้ ซึ่งแทบไม่จำเป็นเลยก็ได้ที่จะต้องดู อืม พวกภูมิประเทศนะครับ ภูมิประเทศ ภูมิประเทศถามว่ามันมีผลเรื่องค่าโจมตีไหม มันก็มีอยู่ครับ ถ้าเป็นสีเขียวก็จะทำให้ผ่านง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะบวก damage ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นสีแดงก็ได้นะ ผมคิดว่ามันก็ไหวเหมือนกัน แต่ขอแค่ เนี่ยเราได้ เรามีความได้เปรียบในการโจมตีเนาะ สมมุติเรา มันเป็นเกาะหนักใช่ไหม เราก็เป็นเจาะเกาะ เราจะตีมันเข้าเนาะ ต่อไปก็เป็นพื้นที่ที่เจ็ดก็จะเริ่มเจออาคารละ ต่อสู้ในอาคารก็จะผมคิดว่ายากสุดแล้วละ เท่าที่ผมเจอมา ผมสีแดงสู้ในอาคารมีค่อนข้างน้อยมาก อย่าง อย่างอารุผมนี่เขาเนี่ยเป็นสีแดงเห็นไหม แล้วก็ตีเป็นสายระเบิด ถามว่ามันผ่านไหม มันผ่านได้นะครับ แต่ต้องเวลค่อนข้างสูงกว่าด่านนิดหน่อย แล้วก็มีของหรือว่าอัพพวก skill ของ น้องไว้ด้วยเนาะ ถึงจะผ่านง่ายขึ้นนะครับ ไอ้ภูมิประเทศของเราเป็นสีแดงใช่ป่ะ เราก็จะตีเบาลง แต่เราก็จะได้บวกเพิ่มมาจากเอ่อการโจมตี ของเกาะเบาเนาะ อันนี้ของเราของน้องเอรูนี่คือ พื้นที่นี่ตีเป็นสีแดงเนาะ ก็จะถูกลด damage ไปละ แต่เราได้ตีเรื่องของสีแดงมา เราก็จะตีเกาะแดงเข้า เพราะเราเป็นสายระเบิดเนาะ มันก็จะตีเข้า ผมคิดว่า มันน่าจะหันหายกันแหละ น่าจะสักประมาณเหลือครึ่งหนึ่งก็แบบอาจจะเป็นสีเหลืองอะไรประมาณนี้ตีปกติละมั้งนะ แต่อาจจะบวก damage ขึ้นมานิดหน่อยจากเรื่องเกาะของศัตรูที่เป็นสีแดง แล้วเราก็ตีเป็นระเบิดเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วิธีคร่าวๆก็นี่แหละมีประมาณนี้นะเกี่ยวกับภูมิประเทศนะครับ เข้าใจค่อนข้างง่ายนะ ผมคิดว่ามัน ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะเกมนี้เล่นไปสักพักก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของระบบเกมเนาะ ผมคิดว่าระบบเกมนี้ก็ออกแบบมาค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่ไม่ได้เข้าใจยากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็คลิปวันนี้ก็จบเลยเนาะก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับ ถ้าผมดูนะครับว่ามันคืออะไร ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้เนาะเอาตามตรงนะครับ ผมจะไม่แถเนาะ เพราะว่าเราควรจะให้ข้อมูลที่จริงจังกับผู้ชมทุกคน <laughs> โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เนาะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปหน้าจะมีเกมอะไรหรือว่าผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามชมด้วยนะครับ ถึงคลิปหน้าครับผม